งานวันไตรเอเนจีชุมชนสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ ซึ่งการจัดงานนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นที่คึกคักทีเดียวค่ะ นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดงานวันไตรเอเนจีชุมชนสัมพันธ์ครั้งที่ 2 ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่บริเวณสวนหน้าโรงไฟฟ้า บริษัทไตรเอเนจีจำกัด โดยนายวัชระนูมหัน กรรมการผู้จัดการบริษัทไตรเอเนจีจำกัด ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่า โรงไฟฟ้าคำนึงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงไฟฟ้ากับชุมชนมาตลอด โรงไฟฟ้าไตรเอเนจีจึงจัดให้มีกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดี ให้ความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับการใช้พลังงานไฟฟ้า การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด ถูกวิธีและปลอดภัย ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมบนเวที การประกวดวาดภาพระบายสี ในหัวข้อ โรงไฟฟ้ากับสิ่งแวดล้อม การแสดงความสามารถต่างๆของเยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ รอบโรงไฟฟ้า รวมไปถึงซุ้มกิจกรรมให้ความรู้ด้านต่างๆโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมปลูกต้นแก้วมุกดา ซึ่งเป็นต้นไม้พระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ที่บริเวณสวนด้านหน้าโรงไฟฟ้าบริษัทไตรเอเนจีจำกัด พร้อมทั้งเยี่ยมชมซุ้มกิจกรรมต่างๆ ที่ทางบริษัทได้จัดขึ้นด้วย
ขอขอบคุณพี่น้องที่สำคัญที่สุดในปัจจุบันนี้ในเรื่องของการมีส่วนร่วม
Community Day
เป็นหนึ่งบรรยากาศที่น่าประทับใจมากๆเลย
อยู่เลยวะ
เมืองนะครับแล้วก็เมืองของเรา